เปิดชื่อจริงของใหม่เจริญปุระแฟนคลับแห่ชื่นชมไพเราะมาก โลดแล่นในวงการบันเทิงมานานมีผลงานโดดเด่นจำนวนมากให้ติดตามสำหรับใหม่เจริญปุระ ตั้งแต่อยู่ในวงการบันเทิงทุกคนก็ชินกับชื่อนี้ของเธอล่าสุดเธอเผยชื่อจริงชื่อใหม่ ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว @ใหม่เจริญปุระที่โพสต์ภาพตัวเองสวยๆ พร้อมแคปชั่นระบุว่าณัฐการเจริญปุระคะ ท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับต่างกดไลค์ชมชื่อจริงของเธอทั้งบอกว่าชื่อใหม่นี้ขอให้ มีแต่สิ่งที่ดีสมหวังทุกประการนะคะพี่ใหม่คนเก่งของน้องชื่อเพราะจะ เฮงกว่าเดิมรับทรัพย์จนเหนื่อยเจริญรุ่งเรืองนะคะชื่อใหม่เพราะมากค่ะขอให้มีแต่ความสุขความโชคดีมีแต่งานที่ปัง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 เฮงเฮงเฮงตลอดนะคะเป็นต้น